แต่เรื่องแปลกๆเรื่องชายที่ลิทัวเนียกลืนนะครับน็อตนะฮะแล้วก็ตะปูเข้าไปต้องยอมรับว่าเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้โดยส่วนใหญ่เกิดขึ้น กับผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเป็นสำคัญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับและสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับทั่วโลก กำลังถูกจับตามองเป็นกรณีพิเศษโดยเฉพาะเรื่องของราคาน้ำมัน เริ่มต้น ในเชิงปรากฏการณ์จีนก็มีการส่งนะ <coughs> ฝูงบินชุดใหญ่นะครับสามสิบแปดลำ เข้าเขตป้องกันทางอากาศของไต้หวัน นะครับรัฐบาลของไต้หวันออกมาแสดงท่าทีโกรธเกรี้ยว นะครับหลังกองทัพอากาศจีนส่งฝูงบินขนาดใหญ่ที่สุดเป็นประวัติการณ์ ไปในเขตแสดงตนเพื่อป้องกันทางอากาศนะครับของไทเป ในวันชาติจีนในวันที่หนึ่งตุลาคม ไต้หวันอวดครวญว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาจีนส่งเครื่องบิน ทหารข่มขู่อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเขต ทางตะวันออกเฉียงใต้ใกล้ๆกับหมู่เกาะปราตัสนะครับซึ่งเป็นเขตพรมแดนในการควบคุมของไต้หวัน กระทรวงกลาโหมของไต้หวันแถลงว่ากองทัพอากาศได้ส่งฝูงบินขับไล่นะครับเตือนเครื่องบินจีนอยู่สองระลอกและใช้ระบบขีปนาวุธติดตามการเคลื่อนไหวของ อากาศยานจากปักกิ่งที่มีถึงสามสิบแปดลำ กองทัพจีนแสดงท่าทีเกรี้ยวกราดนะครับซึ่งเป็นการบ่อนทำลายความสงบสุขในภูมิภาคนายกรัฐมนตรีซูเจิงซังนะครับแห่งไต้หวันให้สัมภาษณ์ เครื่องบินจีนชุดแรกที่ลุกล้ำเข้าไปในไต้หวันประกอบด้วยเครื่องบิน เจ สิบหก เครื่องบิน เจ สิบหก จำนวนสิบแปดลำเครื่องบินซูสามสิบจำนวนสี่สิบลำเครื่องบินทิ้งระเบิด เอช หกสิบ จำนวนสองลำ เครื่องบินต่อต้านเรือดำน้ำอีกหนึ่งลำส่วนระลอกที่สองประกอบด้วย เจ สิบหก เครื่องบินสิบลำนะครับเครื่องบินทิ้งระเบิด เอช หก จำนวนสองลำและเครื่องบิน เตือนภัยล่วงหน้าอีกจำนวนหนึ่งลำเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยเกิดการปฏิวัติวัฒนธรรมเจียงไคเชกหลบหนีไปอยู่ที่ไต้หวันและมีการตั้งกองกำลังเหมาเจ๋อตุงไม่ทำการรุก แล้วก็ยึดไต้หวันคืนมาทำให้ไต้หวันพยายามจะประกาศเอกราชนะครับในขณะที่จีนก็ประกาศว่าไต้หวันนั้นเป็นรัฐกบฏนะครับและไม่ยอมให้ประกาศเป็นประเทศขึ้นมาได้ แองเกลาเมย์นะครับอำลาตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีปิดฉาก สิบหก ปีผู้นำหญิงเหล็กแห่งยุโรป นับเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สำหรับเยอรมนีเมื่อแองเกลาเมย์นะครับนายกรัฐมนตรีหญิง ซึ่ง เป็นเสมือนผู้นำพฤตินัยของยุโรปนะครับตัดสินใจยุติบทบาททางการเมืองปิดฉากการบริหารที่ประกาศเอาไว้ สี่ สมัย รวมระยะเวลา สิบหก ปีด้วยคะแนนนิยมที่ พอสู้ศึกเลือกตั้งและอาจจะครองเก้าอี้ผู้นำสมัยที่ห้าได้อย่างสบายๆแต่ว่าเธอไม่ปรารถนาเช่นนั้น นะครับแมร์เคิลได้ทำการยกย่องผู้สนับสนุนว่าเป็นผู้นำสายกลางที่สร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับยุโรปและใช้ช่วงเวลาปฏิบัติ นิยมนะครับจนสามารถนำพาสู่ภูมิภาคผ่าน พ้นมรสุมใหญ่น้อยมาแล้วนับไม่ถ้วนนับเป็นนักวิเคราะห์บางคน ค่อนแคะว่าเธอขาดวิสัยทัศน์ที่เด็ดเดี่ยวในการเตรียมยุโรปและเยอรมันให้พร้อมสำหรับในอนาคต ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับในขณะที่ ชายลิทัวเนียนะฮะเกิดปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกลืนตะปูกับน็อตเข้าไปกว่าหนึ่งกิโลกรัมลงท้อง แพทย์ในลิทัวเนียนะครับทำการผ่าตัด ตะปูและน็อตกว่าหนึ่งกิโลออกจากช่องท้องของชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเริ่มกลืนวัตถุเป็นเหล็ก ชิ้นเล็กๆลงท้องตั้งแต่ เลิกดื่มเหล้านะครับคนไข้ถูกนำตัวส่งยังโรงพยาบาลไมเคิลเพดา นะครับริมทะเลบอลติกนะครับเกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรง ผลการเอ็กซเรย์พบว่าท้องของเขามีแท่งเหล็กชิ้นเล็กๆอยู่เป็นจำนวนมากโดยบางชิ้นยาวถึงสิบเซนติเมตรเลยทีเดียว นะครับเขาใช้เวลาสามชั่วโมงในการผ่าตัดช่วยเหลือคนไข้ออกมานะครับทางโรงพยาบาลได้นำภาพ ถาดที่บรรจุตะปูและน็อตจำนวนหนึ่งมาโชว์ให้กับสื่อท้องถิ่น หัวหน้าศัลยแพทย์นะครับในโรงพยาบาลยอมรับว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนะครับคุณหมอรายนี้บอกว่าคนไข้เริ่มมีพฤติกรรมกลืนเหล็กลงท้อง ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับหลังจากก็ตัดสินใจเลิกเหล้านะครับจากการผ่าตัดเสร็จลุล่วงด้วยดี คนไข้ดังกล่าวยังคงมีอาการคงที่รายงานจากสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับในเรื่องของสิงคโปร์ปรากฏว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิดในสิงคโปร์ทำนิวไฮพุ่งขึ้น สามพัน รายตายสะสมทะลุร้อยแม้ยอดติดโควิด สิบเก้า ขออภัยแม้ยอดฉีดวัคซีนเนี่ย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตาม นะครับกระทรวงสาธารณสุขของสิงคโปร์รายงานยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งสูง ลิ่วในสถิตินะครับเป็น สองพัน เก้าร้อยเก้า รายนะครับซึ่งเป็นจำนวนผู้ป่วยรายวันสูงสุดนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดขณะที่ยอดผู้ เสียชีวิต นะครับพุ่งสูงเป็นหนึ่งร้อยคนตัวเลข สองพันเก้าร้อยเก้า รายนะครับเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด รายแบ่งเป็นผู้ป่วยในชุมชน สองพันเจ็ดสิบเก้า ราย และผู้ป่วยตามหอพักที่พบการแพร่ระบาดเป็นคลัสเตอร์ แปดร้อยสิบแปด รายซึ่งล่าสุดก็สิงคโปร์ก็ขอให้คนที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีให้อยู่ที่บ้าน นะครับและคนใกล้ชิดผู้สูงอายุให้อยู่ที่บ้านนะครับสาเหตุหลักๆที่สิงคโปร์เป็นเช่นนี้ นะครับเกิดจากนโยบายการเปิดประเทศและต้องอยู่กับโควิด สิบเก้า ให้ได้ ซึ่งเป็นหลักคิดที่สหรัฐอเมริกาทำมาก่อนนะครับและไม่ประสบความสำเร็จ ในขณะที่ญี่ปุ่นก็รอดบุดหวิดไต้ฝุ่นมินดุลเลนะครับ เปลี่ยนชีวิตไม่ขึ้นฝั่งเต็ม ถล่มเต็มๆนะครับญี่ปุ่นปรากฏว่า หายใจใจหายใจคว่ำไม่โดน พายุไต้ฝุ่นนะมินดุลเลนะครับถล่มเต็มๆเคราะห์ดีไต้ฝุ่นกำลังเร่งแรงนี้เปลี่ยนทิศทางนะครับหักไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ กว่านี้ก็คงจะส่งผลให้เกิดฝนตกหนักนะครับอุตุนิยมวิทยาเตือนนะครับระวังน้ำท่วมแล้วก็ดินถล่มที่จะเกิดขึ้น ในขณะที่มาเลเซียนะครับใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า ของชิโนแวคกับเด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี กระทรวงสาธารณสุขของมาเลเซียอนุมัติให้ใช้ชิโนแวคนะครับ จากจีน กับเด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีเฉพาะกับคนที่ไม่มีโรคประจำตัวฮะตอนนี้ก็เอาของจีนมาฉีดแล้วสำหรับมาเลเซีย ในขณะที่ เมอร์คเตรียมขออนุมัติใช้ยาเม็ด นะฮะโนซูพิลาเวียในการรักษาโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกา บริษัทเมอร์คในสหรัฐอเมริกานะครับเตรียมขออนุมัติใช้ยาเม็ด โมพูพิราเวียนะครับรักษาโควิด สิบเก้า ในทันทีที่เป็นไปได้ หากได้รับอนุมัติจะกลายเป็นยาเม็ดนะครับรักษาโควิด สิบเก้า ชนิดแรกของโลกเลยทีเดียว ในขณะที่เจ้าหญิง นะครับ เบียนทริชเผยพระนามพระธิดาพระองค์แรกเป็นที่เรียบร้อยเจ้าหญิงเทียบริสแห่งยอร์กนะครับ ทรงเปิดเผยพระนามพระธิดาในพระองค์พร้อมรูปนะครับรอยพิมพ์พระบาทนะครับของพระธิดาเป็นครั้งแรก นะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ สถานการณ์นะเดี๋ยวสักครู่นะฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์นะครับที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ นะครับเรื่องของเจ้าหญิงมาโกะ นะครับก็เตรียมเสกสมรสเดือนนี้ นะครับ ฝ่าขวากหนามรักจนเป็นโรคเครียดนะครับ วังญี่ปุ่นออกแถลงการเจ้าหญิงมาโกะเตรียมเสกสมรสนะครับกับคู่มั่นหนุ่มสามัญชนเดือนนี้อีกทั้งยังระบุว่าเจ้าหญิงมาโกะทรงเป็นโรคเครียดหลังจากถูกสื่อขุดคุย เรื่องครอบครัวแฟนต่อเนื่องหลายปี จนมีการเลื่อนการเสกสมรสออกไป ในขณะที่มีเรื่องช็อกเลยทีเดียวฮะผู้ว่า นิวเซาท์เวลส์ลาออก เส้นปมทุจริต ผู้ว่าการรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับของออสเตรเลียประกาศลาออกหลังจากถูกกล่าวหาว่าทุจริตขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในออสเตรเลียกำลังหนักหน่วง ผู้ว่าการรัฐนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลียนะครับนางเดรี่ เบเรจิเคลียนนะครับผู้ว่าการรัฐนิวเซาท์เวลส์ที่มีบทบาทอย่างมากในการรับมือโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาประกาศลาออกหลังจากที่คณะกรรมการอิสระต่อต้านการทุจริตหรือ ไอ ซี เอ ซี กลุ่ม Watchdog ค้าน นะครับ Corruption ระบุว่ากำลังเร่งสืบสวน ว่านางเบนเจเบนเรจินะครับเคลียสมีความเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด ต่อหน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมายหรือไม่ โดยการลาออกกระทันหันครั้งนี้นะครับสร้างความตกใจให้แก่ชาวนิวเซาท์เวลส์เป็นอย่างมากเนื่องจากที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทในการรับมือโควิด สิบเก้า ในนิวเซาท์เวลส์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดหนักในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาหลังจากเธอเข้าดำรงตำแหน่งเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยนับเป็นช่วงสำคัญสำหรับการเปลี่ยนผู้นำรัฐเนื่องจากออสเตรเลียนะครับกำลังยุติการล็อกดาวน์และจะเปิดประเทศ นะครับเพื่อรับชาวต่างชาติในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นชัดเจน นะครับว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างน้อยสองประเทศเยอรมนีนะครับแล้วก็รัฐในออสเตรเลีย นะครับและตอนนี้ในแคนาดาก็กำลังจะมีการเลือกตั้งในญี่ปุ่นมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรี นะครับในพม่าที่ผ่านมาก็เกิดการรัฐประหารและประเทศอื่นๆนะหลายๆประเทศก็เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นอย่างหนักในช่วงระหว่างนี้หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดนะครับในเยอรมนีก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำ ก็อังเกลาเมอร์เคิลก็ไม่ยอมรับตำแหน่ง ซึ่งเราคงได้เห็นว่าการนี้ช่วงนี้นะฮะการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นชัดเจนนะฮะผมเคยเรียนไปแล้วนโยบายที่สหรัฐอเมริกาทำนะครับกำลังเป็นนโยบายหลักเรื่องการอยู่กับโควิด สิบเก้า หนึ่งในนั้นก็มีสิงคโปร์อังกฤษไทยนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับที่พยายามที่จะอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า และตามมาด้วยออสเตรเลียก็จะใช้หลักคิดเดียวกันซึ่งผมเคยเรียนอธิบายไปแล้วว่าเคยทำมาก่อนในยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ถึงร้อยละเจ็ดสิบไปแล้ว นะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังคงอยู่เรือนแสนต่อวันนะครับในขณะที่สิงคโปร์มีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสิงคโปร์มีประชากรไม่มากนะครับไม่กี่ล้านคน แต่การฉีดวัคซีนถึงร้อยละแปดสิบสองยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องคำเตือนที่ห้ามคนห้ามคนชราอายุเกินหกสิบปีเดินทางออกจากบ้านและคนใกล้ชิดคนชรานั้นคงเป็นคำตอบว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เรื่องของการเปิดประเทศไม่ประสบความสำเร็จแต่เรื่องแปลกๆเรื่องชายที่ลิทัวเนียกลืนนะครับน็อตนะฮะแล้วก็ตะปูเข้าไปต้องยอมรับว่าเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้โดยส่วนใหญ่เกิดขึ้น กับผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเป็นสำคัญนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเส รี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้ บ้านเมืองจะศรีวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน อยากยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอร์รัปชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมายก้าวสู่ความศิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา อยากยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอร์รัปชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความศิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา